สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้สิพามาเฮ็ดหมึกน้ำดำนะครับผม บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อตั้งแต่เกิดมานะฮะ แต่ว่าเคยกินอยู่เทื่อหนึ่งหลายปีแล้วนะครับพี่น้อง จำบ่ได้แล้วว่ารสชาติมันเป็นแนวใด ความแซ่บเป็นแนวใด วันนี้ก็เลยจะลองทำดูครับ คิดอยากซั้นดอกพี่น้อง แนวแปลกๆ อันดับแรกครับผมตำกระเทียมพริกไทยรากผักชีครับ ตำไปเรื่อยๆจนแหลกประมาณนี้นะครับผม นี่ล่ะ ให้ส่ำๆนี้ก็พอครับ มา บัดนี้สิพาพี่น้องไปเฮ็ด อันดับแรกก็ติดไฟข้างกระทะครับผม แล้วก็ใส่น้ำมันลงไป มื้อนี้ผมซื้อหมึกมาแต่ตลาดนะครับ กิโลหนึ่งนะครับ เป็นหมึกกล้วยเพิ่นว่า จักสิเป็นแนวใดพี่น้อง มันมันมันแม่นหมึกอันนี้บ่ล่ะ สีน้ำดำให้บ่ล่ะ เดี๋ยวท่าเบิ่งนะครับผม ตอนนี้ก็รอน้ำมันร้อนนะครับ เอาละครับ พอน้ำมันร้อนครับผม
โอ้ยบัก
ก็
เสพใหญ่เอ้ย
ใส่ลงไปเลย กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่เราตำไว้นะครับผม หลังจากนั้นก็ผัดผัดผัด คุเลคุเลให้มันหอมหอม
เนี่ยเจียวหนังแม่ขายตัวนี้เป็นน่ากิน อื้อหือหอมฉุยเลย
อื้อหือ หอมกระเทียม
ก็อีหยังคะ
เอามาถ่ายคลิปให้แหน่เร็วๆ
เอาแล้วเริ่มละโอ้หอมหอมหอมไปไปทาจิ้มของเขาแม่
เร็วๆเร็วๆมันสิไหม้ก่อนเร็วๆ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 เร็ว
พี่แอดมิด
จักเขาใส่หยังก่อน จักเขาปรุงหยังก่อน
จักเฮ็ดอิหยัง
ผัดกระเทียมแล้วก็หอมแล้วก็ใส่หอมแดงลงไป หอมแดงก็บ่ได้ผ่าหัวเลยใส่เบิดหัว ตามสูตรเห็นเขาเจ้าใส่น้ำน้ำตาลปี๊บเด้ แต่ว่าเราไม่มีครับผม เราก็ใส่น้ำตาลบ่ปี๊บก็ได้ โอ้ย ที่บ่ออก พายกับภาคไงที่เรา
บ่รู้ความสิพาก
ใส่น้ำตาลน้ำปลานะครับ
เฮ็ดอิหยังนี่ เฮ็ดอิหยัง
หมึกน้ำดำ
โอ้ย
เคยกินอยู่บ่
เคยกินอยู่มันบ่แซ่บ
งั้นแล้วเขาเฮ็ดบ่แซ่บก็บ่แซ่บ
บ่มักกิน เมนูหมึกกินได้แต่หมึกย่าง
กินได้บ่น้อนี่เนาะ เพิ่งเคยเฮ็ดเดะนี่เพิ่งเฮ็ดครั้งแรกในชีวิต แล้ว
กินบ่ได้ก็เทถิ้มให้หมากิน
แล้วเกิดมาก็ เพิ่งแต่กินเทื่อเดียวสี่ห้าปีก่อนพู้น หลังจากนั้นก็
ป๊าด คือเฮ็ดหลายแท้
ใส่ปลาหมึกลงไป
คือเฮ็ดหลายแท้
โลหนึ่ง
คิดว่าสิกินเบิด
กินให้มันเบิดแล้วเนาะ มันสีดำให้บ่ล่ะ
เขาใส่ซีอิ๊วดำ
บ่มันสิเป็นน้ำมันสิหมึกดำเองแตกออกมาแต่ในหมึก เขาบ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำ กินได้บ่น้อเนาะ
คือได้ให้แม่ไปรับ
ฮะ เอาแม่เราบ่ได้เฮ็ดหยังแหม
โอ้ ให้เลาขับรถมืดมืด กำลังว่าสิไปอาบน้ำนอน
เออมื้อนี้ครูว่าจั่งใดก็บ่มีว่าหยังอยู่เนาะ
ว่าหยัง
ซ้อม ยังไม่มีอะไร
เขาไสมาซ้อมเขาสิรันล่ะ
เออ นานนานนานเห็นบ่เริ่มดำแล้ว มาถ่ายใกล้ๆที่เรามันแนมบ่เห็น นานนานดำอีหลี น้ำดำแล้วน้ำดำแล้ว
มันน่าตื่นเต้นหม้องใดวะ
เอ้าน่าตื่นเต้นแล้วเนาะย่านมันบ่ดำ signature มันนี่หมึกน้ำดำ อืม นี่ แจ๋วเลย จักนาทีแล้ว หกนาที เดี๋ยวต้มไปอีกจักหน่อยนะครับ
ต้มอีกจักชั่วโมง
หืมต้มปานนั้นมันก็โหดเบิดตัวเดี๋ยวชิมรสชาติเบิ่ง อื้อหือ เป็นรสแนวนี้วะ
รสแนวใด มันต้องออกหวาน
หวาน แล้วเลยนี่ มันออกหวานเลยนี่มาชิมเบิ่งบ่เชื่อ
บ่ ข้อยคือบ่เห็นเขาใส่ผัก
อ๋อเขาบ่ใส่เนาะ งั้นก็ใส่ผักหอมลงไปนะครับ
โอ้ย มาต้มลาวแต่ใส่ผัก
โอ้ก็บ่ต้องกินผักตัวบ่มักผักไง ให้ใส่มันหอม
ใส่ให้มันขิว
เฮ้ยลืมลืมลืม ถ้าบ่มีบักพริกมันสิบ่เป็นตากิน เพิ่มสีสัน ด้วยพริก สีฟ้าแดง
ซั้นก็ต้มยำปลาหมึกซะ
มันบ่แม่นต้มยำ น่านน้ำดำอีหลี แต่ว่ารสชาตินี่บ่ฮู้ว่าแบบนี้เขาเอิ้นว่าแซ่บบ่ ไปชิมให้แหน่ ชิมให้แหน่ บ่ฮู้ว่ามันต้องเป็นรสชาติแบบนี้บ่
ข้อยก็บ่รู้ มันก็สิเป็นจั่งซี้ตั่ว
โอเคกินได้ โอ้โหหมึกน้ำดำ
มีข้าวบ่ล่ะ
เขาซื้อมาอยู่
มีข้าวมาจักอัน
ซื้อเขามาหลายอยู่ ยังบ่จบส่ำนั้นครับผม ทอดชิ้นแห้งต่อ
ก็มาสองอันแล้ว
หัวร้ายซ้ายดี หัวดีซ้ายร้าย
หัวดีซ้ายดี
โอเคครับผมจบข่าวอาหารแลงวันนี้ ไป กินไหมกินไหม
รอแม่ก่อน
มาครับกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้อง